ก็สวัสดีครับ พบกับผมสอพินแก้ว ใน ภาษาเสียงเพลง วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่ พูดถึงคลิปในชุดภาษาเสียงเพลงนี้ หัวข้อของวันนี้ก็คือจะมาเปรียบเทียบให้ ท่านได้รับทราบโดยคร่าวๆ ครับ ว่าภาษาเสียงพูด กับภาษาเสียงเพลงเนี่ย มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ครับ ภาษาเสียงพูดที่ว่านี้เราเป็นคนไทยเราก็ใช้ภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยโชคดีที่ เรามีวรรณยุกต์ภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ง่าย ต่อการที่จะเรียนรู้ภาษาเสียงเพลง ครับ นี้มาดูความแตกต่างกันนะครับ ภาษาทั้งสองเนี่ย มีความหมายหรือสาระไหม ก็ตอบว่าภาษา พูดภาษาไทยมี เช่น ป้าไปป่า ขอยกประโยคนี้เป็นตัวอย่างนะครับป้าไปป่า ซึ่งถ้าเป็น ทำนองเพลง ตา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 นะครับเป็นแค่ทำนองไม่มีไม่มีความหมายไม่มีสาระแต่พอเป็นเสียงพูดมีเนื้อ เสียงพูดนะครับว่าป้าไปป่าเนี่ย แค่แค่พูดนะครับยังไม่เป็นทำนองเพลงเลย แต่เผอิญว่ามันมีวรรณยุกต์เดียวกันที่เป็นเสียงทำนองได้ป้าไปป่า อ่าเป็นเสียงเพลงก็คือตาตาตาอ่า เนี่ย เสียงเพลงไม่มีความหมาย แต่เสียงพูดว่าป้าไปป่านี่มีความหมายมีสามีเนื้อหาสาระ สำหรับถ้าจะเอาคำว่าป้าไปป่าไปใส่ในทำนองเพลงอย่างนั้นเป็นเรื่องของการเอาเนื้อไปใส่ในทำนอง ถ้าว่าเสียงเสียงป้าไปป่าเนี่ยเมื่อเป็นเสียงทำนองคือตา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 นะครับ ดังนั้น ภาษาเสียงเพลงไม่มีความหมายไม่มีสาระใดๆแต่ภาษาเสียงพูด มีเนื้อหาสาระ ภาษาเสียงพูดมีเสียงพยัญชนะ แต่ภาษาเสียงเพลงไม่มีก็มันไม่มีเนื้อหาสาระนะครับนะครับ เสียงสระ เสียงสระ ภาษา เสียงพูดภาษาไทยมีเสียงสระเยอะแยะเลยนะครับภาษาเสียงเพลงไม่มีเสียงสระ จากสามข้อเนี่ย เอาเฉพาะพยัญชนะกับสระแหละ ภาษาเสียงเพลงง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับมีอย่างเดียวที่ ภาษาเสียงเพลงมี นะครับ ก็คือเสียงวรรณยุกต์ โดยภาษาเสียงพูดในภาษาไทยเรามีวรรณยุกต์ห้าเสียง นะครับสมมติว่าใส่ใส่ใส่แม่กา กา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 นะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงวรรณยุกต์ ในภาษาเสียงเพลง กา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 เอาแม่กาอย่างเดียวนะ ใส่แม่อะไรไปก็ได้อ่าสมมติเราแม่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 แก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 ่ ถ้าเป็นเสียงภาษาไทย แก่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 นะฮะอ่าเสียงวรรณยุกต์ ภาษาเสียงเพลงมีมากกว่าเจ็ดเสียง มากกว่าสองเสียงก็จริงแต่ว่าภาษาเสียงเพลงไม่มีพยัญชนะไม่มีสระ นะ แค่นี้ก็มองเห็นแล้วนะครับว่ามันเรียนรู้ง่ายกว่ากันแล้วเพราะว่าอะไรวิธีหรือกระบวนการเรียนรู้ก็คือเปล่งเสียงเพื่อเรียนเสียง เหมือนกันต้องเปล่งเสียงเพื่อเรียนเสียง อ่าต้องใช้เวลาเหมือนกันใช้เวลาเท่ากันแต่ว่าจริงๆแล้วอ่าพอ ภาษาเสียงเพลงมีวรรณยุกต์น้อยกว่ามีแค่วรรณยุกต์ด้วย ความฝึกแล้วจะฝึกง่ายกว่าเลย เพียงแต่ว่าเราไม่เคยได้รับการฝึกฝนไม่มีผู้ใดมาบอกมาเล่า ว่ามันฝึกฝนกันได้แล้วมันจับจับ ฟังแล้วจับได้ด้วยจับต้องได้ด้วยนะครับ เราก็นึกว่าเป็นแค่เสียงทำนองเฉยๆที่จริงภาษาเสียงเพลงแล้วสามารถจับต้องได้จับที่วรรณยุกต์ไงฮะ นะครับจับที่วรรณยุกต์พอพอจับวรรณยุกต์เจ็ดเสียงได้เนี่ยอ่า ป้าไปป่าเนี่ยฮะ ภาษาไทยก็พูดว่าป้าไปป่า ซึ่งพอเอามันเป็นเสียงเพลงเลยก็ป้าไปป่าเหมือนกันแต่ ภาษาไทยมีเสียงวรรณยุกต์ป้าไปป่าเสียงตรีเสียงสามัญเสียงเอกนะฮะส่วนเสียงวรรณยุกต์เขาป้าไปป่ามันตรงวรรณยุกต์เสียงเพลงนะครับ ภาษาเสียงเพลงวรรณยุกต์ เสียงเพลงคือสามสองหนึ่งป้าไปป่าป้าไปป่า นะครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยว กระบวนการเรียนรู้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับในในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้หรือเนื้อหาสาระอื่นๆใดๆนะครับต่อไปทิศทางการผันเสียงเวลาที่ฝึกฝนนะครับ ภาษาเสียงพูดเราผันไปทางเดียวกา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 แล้วแล้วกัน แต่ถ้าเป็นเสียงภาษาเสียงเพลงเนี่ยเสียงวรรณยุกต์ก็จะผันไปกับ กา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  หรือถ้าบอกลำดับ ด้วยชื่อของวรรณยุกต์เลยนะครับวรรณยุกต์ดนตรีเนี่ยวรรณยุกต์เสียงเพลงเนี่ยเขามีอยู่เจ็ดตัวแล้วใช้ใช้หมายเลขเลยหรือเลขลำดับเลยนะครับผมผันเป็นแม่หนึ่งนะครับผมเรียกว่าแม่หนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่า เห็นไหมแปดคือหนึ่ง แปดคือหนึ่งสูงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แต่มันผันกลับด้วยแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ผันเร็วๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่าซึ่งถ้าเป็นภาษาเสียงพูดนี่วรรณยุกต์เขาผันเสียงทางเดียว กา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  นะครับ อ่าแล้วส่วน สุดท้ายคือช่วงเสียงเดียว สำหรับภาษาเสียงพูดภาษาไทย นะครับส่วนภาษาเสียงเพลง วรรณยุกต์เขาผันมากกว่าหนึ่งช่วงเสียงนะครับ เช่น อ่าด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 า อ่า อ่า อันนี้เป็นการผันเสียงหนึ่งถึงแปดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ้าวคำว่าป้าไปป่า เอ่อ ป้าไปป่า อ่าในในภาษาไทยนะครับป้าไปป่าแต่วรรณยุกต์ในภาษาเสียงเพลงเขาเขาได้มากกว่าอีกหนึ่งช่วงเสียง มากกว่าหนึ่งช่วงเสียงนะ ป้าไปป่าป้าไปป่า เป็นเสียงสามสองหนึ่งเหมือนกันนะครับสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเห็นไหมฮะเขามีช่วงเสียง แรกก็ช่วงเสียงที่สองอีกซึ่งเป็นเป็นหนึ่งสองสามเหมือนกัน นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นข้อแตกต่าง เท่าที่จะสรุป เป็นประเด็นได้นะครับแต่ว่าข้อแตกต่างไม่มีไม่ควรจะมากกว่านี้ไปอีก มากแล้วนะครับถ้าจะมีก็เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง นะก็พอจะมองเห็นนะครับว่าภาษาเสียงพูดที่เราหมายถึงภาษาไทยเนี่ย มันมีความแตกต่างกับภาษาเสียงเพลงยังไงและมันเป็นภาษาเสียงทั้งคู่ เมื่อเป็นภาษาเสียงจึงไม่มีการเอาตัวอักษรใดๆมาให้ท่านดูนะครับแม้แต่วรรณยุกต์หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ขานเป็นตัวอักษรเลขขานเป็นตัวเลขชื่อของตัวเลขว่าเลขหนึ่งเลขสองเลขสามแต่ขานขานในวรรณยุกต์นั้นเลยว่าวรรณยุกต์หนึ่งก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งนะก็เสียงที่หนึ่งก็หนึ่งไงเสียงที่สองก็สองหนึ่งกับสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่พอเห็นไหมฮะเสียงที่หนึ่งไปยันเสียงที่สี่อ้าวถึงหนึ่งถึงแปดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง นี่เสียงที่ว่านี้ถ้าขานในแม่ดาครับดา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  ดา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 ด ดาดา อ่า ว่ากันไป อ่าถ้าผันในแถวเสียงโดโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโด โดทีลาซอลฟามีเรโดนี่คือผันด้วยชื่อของเสียงดนตรีสากลในระบบซอลฟานะครับในแถวโดแถวโดมีเจ็ดชื่อคือโดเรมีฟาซอลลาทีแล้วเอาโดไปปิดท้าย เอาละครับ ข้อแตกต่างระหว่าง ภาษาเสียงพูดซึ่งเป็นภาษาไทยกับภาษาเสียงเพลง ที่ยกตัวอย่างมาได้คร่าวๆอาจจะมีมากกว่านี้แต่ไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะมี มากไปกว่านี้แล้วนะครับเอารู้จักกันคร่าวๆเป็นคลิปที่สองของภาษาเสียงเพลง ครับไปพบกันในคราวหน้าต่อไปครั้งนี้สิบนาทีแล้วอ่าบ๊ายบายสวัสดีครับ จากผมสอพินแก้วสวัสดีครับ